นะคะกันดานะคะขับรถด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยชั่วโมงละ เก้าสิบ กิโลเมตร คือหมายความว่า หนึ่งชั่วโมงนี้ได้ เก้าสิบ กิโลนะคะ ถ้าขับอยู่นานหนึ่งเศษสามส่วนสี่ชั่วโมง จะได้ระยะทางเท่าไหร่ก็แน่นอนเราก็ต้องเอา นะคะระยะทางจะได้จากการคำนวณ ความเร็วเฉลี่ยของรถนะคะคือ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ดูว่านะคะขับอยู่นานสามส่วนสี่ชั่วโมงนะคะก็คือเอาจำนวนชั่วโมงมาคูณนะคะทีนี้ เราเห็นไหมคะว่ามันเป็น จำนวนคละนะคะต้องทำให้เป็นเศษเกินนะคะอันนี้คือ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด จะเป็นเจ็ดส่วนสี่ นะคะจากนั้นเราก็หารแล้วก็ตัดกันได้เลยนะคะ อย่างนี้ก็คือสอง สี่สิบห้าถูกไหมคะ ซึ่งก็จะได้ออกมาว่าเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะ สาม ห้า สิบห้าเอ้ยไม่ใช่ห้า เจ็ด สามสิบห้าทดสามนะคะเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบสาม สิบเอ็ด ส่วนสองแล้วเราก็จะทำเป็นเศษส่วนคละนะคะ อันนี้ได้เท่าไหร่หนึ่ง หนึ่ง ห้าเท่าไหร่ฮะ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะคะเศษหนึ่งส่วนสอง ระยะทางคือกิโลเมตร นะคะเป็นคำตอบค่ะ